หนึ่งเทคนิคดึงดูดเงินไวให้ทำแบบนี้ คุณเคยรู้สึกไหมว่าเงินน่ะทำไมมันหายากจัง ยิ่งทำยิ่งหายาก ยิ่งทำยิ่งเหนื่อย ยิ่งทำไป เงินก็ยิ่งหายไปเรื่อยๆ คุณเคยสังเกตไหม คนส่วนใหญ่อะ ไม่พอใจในจำนวนเงิน เงินที่คุณได้มา คุณอาจจะเคยได้เงินเดือนสัก 20,000 จู่ๆคุณเหลือ 15,000 แล้วเราก็จะบอกว่า เฮ้ยมันจะพออะไรเงินแค่นี้ โอ้โหมาแค่นี้ไม่พอหรอก อย่างเงี้ยสมมติว่า คุณไปค้าขาย คุณอาจจะได้กำไรแค่ 1,000 จากเคยได้ 3-4,000 เหลือ 1,000 แล้วเราก็ชอบบอกว่า โหมันได้น้อยจังเลย มันทำไมได้แบบนี้ นั่นแหละ วันต่อไปนะถ้าคุณพูดแบบนี้คุณจะได้น้อยลงน้อยลง แล้วคุณก็ อาจจะไม่ได้เลย อาจจะติดลบไปเลย เทคนิคง่ายๆครับ การดึงดูดเงินให้กลับมา จงพอใจ ในสิ่งที่คุณมี ให้เสพสุขทุกจำนวน ให้ขอบคุณอย่างซึ้งใจ แม้ว่าจำนวนเงินจะเล็กน้อยขนาดไหนก็ตาม ให้คุณขอบคุณสิ่งนั้นว่า มันสำเร็จแล้ว ฉันพอใจในสิ่งนั้นแล้ว แล้วคุณก็จะได้มา แบบง่ายๆ สบายๆ โดยไม่ต้องเหนื่อยนะครับ ให้มันทำทุกวันนะครับ 365 วัน ให้มันทำทุกวันทุกวันทุกวันเหมือนสั่งจิตตัวเอง ให้บอกว่า ฉันขายดี เงินหาง่าย เงินหาง่าย ให้คุณพูดแบบนี้ทุกวันทุกวัน แล้วคุณ ก็ลองสังเกตดูว่าสิ่งที่คุณทำอ่ะมันก็จะได้มาแบบง่ายๆสบายๆ องค์ความรู้นี้นะครับผมได้